Genius Variety สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Genius Variety นะคะ กับเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจจากบุคคลต่างๆทั่วโลกนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลในระดับ Genius ของโลกเรานะคะ วันนี้ค่ะมีเรื่องราวดีๆของผู้ชายท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งรับรองว่าหากได้รู้เรื่องผู้ชายคนนี้แล้วนะคะ เราจะมีกำลังใจในการทำงานในการดำเนินชีวิตมากเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่า Christopher Gardner ค่ะ ชีวิตในวัยเด็กของการ์เนอร์นั้นเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าประสบปัญหามากมายเลยนะคะ เกิดมาในครอบครัวเนี่ยนะคะที่บ้านแตกสลายขาดนะคะอยู่กับคุณแม่โดยที่ไม่ทราบเลยว่าคุณพ่อเนี่ยนะชื่ออะไร พ่อเลี้ยงเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เป็นตัวอย่างของผู้นำครอบครัวที่ดี ก็คือติดเหล้านะคะ แล้วก็ทำร้ายร่างกายคุณแม่เขาทุกวันค่ะ คุณแม่เนี่ยนะคะมีครั้งหนึ่งนะคะเคยตั้งใจที่จะเผาบ้านเพื่อเป็นการฆ่าคุณพ่อเลี้ยง เพราะคุณพ่อเลี้ยงเนี่ยนะคะใช้กำลังกับคุณแม่ตลอดมา จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยนะคะทำให้คุณแม่ของเขาเนี่ยต้องติดคุกเป็นเวลาสี่เดือน และทำให้คริสโตเฟอร์การ์ดเนอร์นะคะกับพี่สาวทั้งหมดเนี่ยนะคะต้องไปอยู่ในสถานที่เรียกว่าบ้านพักอนาถา เขาจะพูดเสมอว่าความเป็นนักสู้ของเขาอะได้มาจากคุณแม่ คุณแม่เนี่ยนะยังสอนให้เขาว่าเป็นคนมีความคิดบวกว่าจำไว้นะว่าในโลกนี้เนี่ยนะคะไม่มีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยเรา ถ้าอยากได้อะไรต้องหัดพึ่งพาตัวเอง ทุกวันในการดำเนินชีวิตเนี่ยเขามีความฝันและมี positive thought กับตัวเองตลอดว่ามันต้องดีกว่านี้ ยังไงมันต้องดีกว่านี้ ในตอนที่เขาเนี่ยนะคะเรียนจบ high school นะคะเขาก็ไปเป็นทหารเรือได้สี่ปีค่ะ ในช่วงระหว่างที่เป็นทหารเรือนะคะเขาก็ได้มีโอกาสค่ะ เป็นผู้ช่วยหมอ ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าเขาจะใช้ชีวิตเนี่ยนะคะหลังจากนั้นอีกสิบปี ในการที่จะศึกษาเล่าเรียนเป็นแพทย์ แต่ว่าด้วยความที่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆมากมาย Chris Gardner ก็เลยเริ่มมีการเบนเข็มว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะไปศึกษาเกี่ยวกับการเป็นนักธุรกิจดีกว่า ก็เลยไปสมัครค่ะเป็นเซลล์ขายอุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งณจุดนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ Chris Gardner เนี่ยนะคะอายุ สิบเก้า พอดี แล้วก็พบกับแฟนคนที่สองนะคะซึ่งก็เป็นเออนักศึกษาทันตแพทย์ ทีนี้เนี่ยนะคะตอนที่รักกันเนี่ยนะคะก็มีลูกชายเกิดขึ้น ก็เป็นภาระที่หนักอึ้งเลยล่ะค่ะ เพราะว่า Chris Gardner ในช่วงนั้นเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่เขาเนี่ยต้องหนึ่งมีครอบครัวด้วย เรียนก็ยังไม่จบ และต้องดูแลลูกด้วย เงินที่หาในแต่ละเดือนอ่ะไม่พอนะคะซึ่งก็ไม่สามารถที่จะจุนเจือชีวิตของเขาได้ ภรรยาก็ท้อถอยก็เลยทำให้มีการเลิกกันไปในช่วงนั้น พร้อมกับทิ้งลูกชายวัยสองขวบให้ Chris Gardner เลี้ยงนะคะ มีวันหนึ่งค่ะ เขาได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเขา ซึ่งแต่งตัวเนียบมาก รวมถึงขับรถเฟอร์รารี่สีแดง ก็เลยเดินเข้าไปถามผู้ชายคนนั้น ซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยนะคะชื่อว่าบ๊อบบริดจ์ค่ะ ก็เข้าไปถามค่ะว่าคุณทำอาชีพอะไรอ่ะทำไมคุณถึงร่ำรวยขนาดนี้นะซึ่งบ๊อบบริดจ์เนี่ยก็หันมาตอบเลยค่ะเป็นโบรกเกอร์นะคะการการเป็นโบรกเกอร์เนี่ยอยู่ต้องมีความรู้หุ้นอย่างดี คุณอยากรู้ไหมว่าเอ่อเรื่องการขายหุ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง หลังจากนั้นเนี่ยที่ได้พบบ๊อบบริดจ์นะคะทำให้ Chris Gardner มีความสนใจในการเล่นหุ้น และในการเป็นโบรกเกอร์เป็นอย่างมาก เขาเริ่มศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการขายหุ้นการ trading ก็เลยทำให้เขาเริ่มสมัครงานค่ะ ในบริษัทขายหุ้นยักษ์ใหญ่ ในที่สุดนะคะสามารถที่จะถูกเรียกเข้าสัมภาษณ์ในบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นบริษัทโบรกเกอร์นะคะ แต่น่าเสียดายค่ะ ในวันที่สัมภาษณ์เนี่ยเป็นวันที่เกิดปัญหาชีวิตกับเขาพอดี เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะถูกตำรวจจับค่ะ ในข้อหาที่ไม่ยอมจ่ายเงินตามใบสั่ง ซึ่ง Chris Gardner เนี่ยติดคุกอยู่ สิบ วันค่ะ หลังจากที่ออกจากคุกแล้วเนี่ยนะคะ ตรงกับเวลาที่จะต้องไปสัมภาษณ์ในบริษัทที่อยู่ในความฝันของเขาพอดี ก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะคะเตรียมตัวแต่งตัวไม่ทัน เขาก็ไปทั้งทางที่แต่งตัวมอซออย่างนั้นเลยนะคะ แต่ทราบไหมคะว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเขาเลย เพราะเป็นการงัดเอาสิ่งที่เป็นความสามารถของเขาขึ้นมา เขาสามารถที่จะผ่านการสัมภาษณ์ ซึ่งมีผู้เข้าสัมภาษณ์ในครั้งนั้นนะคะ เกือบร้อยคนนะคะโดยที่ branch manager เนี่ยนะคะได้ให้ข้อแม้ว่าให้เขาเนี่ยเข้ามาฝึกงานก่อนเป็น intern ก่อน โดยที่ไม่จ่ายเงินเดือนให้ แล้วให้ทำการทดสอบจากบริษัท ผลปรากฏว่าในการทดสอบข้อสอบของบริษัทนั้นเนี่ยนะคะ Gardner เนี่ยนะคะเขาได้คะแนนสูงสุดค่ะ ก็คือ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ คะแนนเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็เลยได้รับการบรรจุค่ะ เป็นพนักงานของบริษัทโบรกเกอร์ค่ะ และหลังจากนั้น หก ปีค่ะ เขาก็เปิดบริษัทโบรกเกอร์ของตัวเอง เป็นบริษัทซื้อขายหุ้นนะคะ ชื่อบริษัท Gardner Rich Corporation เขาก็ประสบความสำเร็จค่ะในการแบบว่าซื้อขายหุ้นหรือเป็นบริษัทที่ทำการ trading เนี่ยนะคะได้กำไรในแต่ละปีเนี่ยมากเลยทีเดียวนะคะก็การที่เขาประสบความสำเร็จมาถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ยนะคะก็เป็นเพราะว่าความขยันหมั่นเพียรด้วยแล้วก็เป็นคนฉลาดด้วยแล้วเป็นคนที่เอาใจใส่กับงานที่ทำด้วยนะคะโดยที่ตัวเขาเนี่ยค่ะไม่เคยละเลยในหน้าที่ที่ตัวเองทำทุกวันนี้นะคะ Chris Gardner เนี่ยนะคะเป็นนักธุรกิจที่ผันตัวเองออกมานะคะเป็นนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจเดินทางไปทั่วโลกเลยอะค่ะ It's okay to fail but it's not okay to quit. คุณสามารถที่จะล้มเหลวในชีวิตได้ แต่คุณอย่ายอมแพ้กับความฝันของคุณ นี่คือคำพูดนะคะที่สร้างแรงบันดาลใจที่มาจากมหาเศรษฐี Chris Gardner ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีที่ต้นทุนมาจากคนที่ homeless และไม่มีอะไรเลยนะคะบางท่านเนี่ยนะคะอาจจะอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ Chris Gardner ในเวอร์ชันที่สนุกสนานก็สามารถที่จะไปชมภาพยนตร์นะคะ The Pursuit of Happiness ทีนี้เนี่ยนะคะในชื่อหนังอ่ะบางคนเขาก็สงสัยว่า Pursuit of Happiness เนี่ยทำไมคำว่า happiness เนี่ยถึงสะกดด้วย H A P P Y N E S S เพราะจริงๆแล้วเนี่ย happiness มันสะกดด้วย H A P P I N E S S ที่เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะ Chris Gardner เขาบอกว่าเขาจงใจให้เป็นตัว Y เพราะคำว่า happiness เนี่ยมันควรเป็น happiness ของ you you ก็คือตัว Y ไม่ใช่ I มันไม่ใช่ happiness ของ I คนเดียว มันเป็น happiness ของคนทุกคนนะคะวันนี้นะคะหวังว่าเรื่องราวคงจะสร้างความหวังความสุขและแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะหากเจออุปสรรคหรือกำลังท้อแท้นะคะนึกถึงเรื่องราว ของผู้ชายคนนี้นะคะ Chris Gardner หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะทำให้ทุกคนมีแรงขึ้นมาทันทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ